อันนี้เขาบอกว่าผลบวกของ จำนวน2จำนวนเป็น77และผลต่างของ2จำนวนเป็น27จงหา2จำนวนนั้นเฮ้ยอันนี้ง่ายนี่ใช่ปะ น้องก็ให้จำนวนหนึ่งเป็น
X
อีกจำนวนหนึ่งก็เป็น
Y
เอา2ตัวนี้มาหาผลบวกก็คือเอา x มาบวก เท่า
Y
ถูกปะเท่ากับ77แล้วก็ผลต่างก็คือเอามาลบกันทีนี้คำถามคือเรารู้ไหมว่าใครมากกว่าใคร
ไม่อยู่
ไม่รู้แต่เราก็มั่วๆก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราได้คำตอบมันจะได้จำนวนหนึ่งมากจำนวนหนึ่งน้อยอยู่แล้วนึกออกปะ นะแล้วก็ x ลบ y ไปเลย เท่ากับ27โอเคไหมนี่สมการที่ 1และนี่สมการที่2อ่ะต่อไปทำยังไงพูดมาเลยเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวเขียนให้
ครับ เอ่อ
กำจัดตัวไหนฮะ
ต้องจะ
จริงเหรอก็ได้นะกำจัด x โดยการทำยังไง
ต้องมาลบกัน
ใช่เอา1มาลบ2ทีนี้ถ้ากำจัด y ได้ไหม
ก็ได้
โดยการทำยังไง
เอามาบวกกัน
เอา1มาบวก2อยากบวกหรืออยากลบมากกว่ากันเดี๋ยวทำให้
เอาลบด้วย
เอาลบดีกว่านะเอา1ลบ2นะ ข้างซ้ายก็จะกลายเป็น x บวก y แล้วก็ลบด้วย x แล้วก็ บวก y เท่ากับ77ลบ27โอเคไหม ข้างหลังนี้โอเคไหมข้างหลังทันไหม แผงนี้ทันไหม
ผ่าน
ทันนะมันก็คือ ลบวงเล็บ x ลบ y แล้วแจกลบเข้าไปถูกปะ นะฮะต่อเลยข้างขวาจะได้50ข้างซ้ายจะได้ 2y เพราะนั้น y เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ25แทนค่าก็ได้ x มีค่าเท่ากับ
52
52จบ โอเคจดไป เราเลือกใช้วิธีลบเนาะเพราะนั้นวิธีบวกก็กากบาททิ้งไป